วิตผมไม่อย่างนั้นนะอ้วคงจะตายไปแล้วเพราะว่าอ้วเนี่ยเสียเลือดมากเกี่ยวกับลิซี่ลวงทวังมันแตก แหม ต้องขอบคุณคุณตำรวจเป็นอย่างสูงๆเลย
โอ้ยไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรหรอกครับเพราะไอ้แบบนี้มันเป็นหน้าที่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์อย่างผมอยู่แล้วครับ
ขอบคุณ อะไรติดคอวะ
เออเออคือเออจริงๆก็ผมก็ไม่ได้ช่วยอะไรอาแปะเยอะนักหรอกครับถ้าจะขอบคุณจริงๆนะครับต้องขอบคุณเด็กๆพวกนี้นะครับที่ไปแจ้งให้พวกผมเนี่ยไปดูสถานที่เกิดเหตุถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่คดีฆาตกรรมแต่เด็กๆพวกนี้ก็ช่วยชีวิตอาแปะไว้นะครับ
อ๋อ ขอบคุณเป็นอย่างสูงเล
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับยินดีครับ
ย ถ้าเป็นไปได้นะว่าเนี่ยนะอยากจะถ่ายทอดวิชาทำซาลาเปาให้กับพวกลือ
ด้วยความยินดีครับลุง
แหมแต่ว่านี่นะไล่สาบังกับสิทธิผู้น้องไปแล้วจะถ่ายทอดให้ไล่เฉพาะกับญาติพี่น้องกับตระกูลวัวเท่านั้น แล้วให้คนอื่นไม่ไล่
แม่
โอ้ยอย่าว่าเสีย โอ้ยเสียงดัง
ลุงเนี่ยนะพอรอดตายแล้วก็ปากดีเลยนะคิดบ้างไหมว่าถ้าพวกฉันเนี่ยไม่ไปเห็นลุงเนี่ยลุงจะมีชีวิตรอดมาตามหาทายาทไหมจ๊ะ
แล้วลือลือรู้ไล่ยังไงถึงไล่มาช่วยวัวทางอ่ะ
เออลุงไม่ต้องสงสัยอะไรมากนะเอาว่ารอดมาก็บุญแล้ว
เออใช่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 
มันก็จริงของที่ลือพูดนะ ลือลือลือใช้ป่ะที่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 ตีวัวแล้วช่วยวัว ฮะ
ใช่
ใช่เอ้ยไม่ใช่บ้า
อ่า
ไม่ใช่
จำคนผิดแล้ว
ผิดคน
โอ้ไม่ใช่แน่
เออผิดคนไม่ใช่ผิดขน
ไอ้ตับ มึงอีกแล้วเหรอ ฮะกูจะเจอมึงสถานที่ดีๆกว่านี้ได้ไหมไม่สร้างความเลวระยำอะไรไว้อีกเนี่ยฮะ ไอ้ลูกเหี้ยไอ้ลูกเลววังวังสร้างแต่ความเดือดร้อนไม่จบไม่สิ้นสมองมึงอะสมองมึงทำด้วยอะไรกูเคยสั่งเคยสอนมึงไหมให้ทำแต่ความดีมึงหาความเดือดร้อนนี่อายไปถึงบังทับกูลูก ลูกหลังทำเร็วทำเหี้ยกูจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน
โอ้ป้าฟังผมก่อนสิป้าผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะป้า
มึงไม่ฟังแล้วมึงมาอยู่นี่ได้ยังไงไอ้ลูกเหี้ยไอ้ลูกเลวมึงทำเหี้ยอะไรเนี่ยฮะ มึงทำอะไร
โถป้าอ้วไม่ได้ทำอะไรผิดนะอ้วช่วยเหลือคน
มึงไม่ได้ถึงแล้วมึงอยู่ที่ไงก็อยู่นี่ยังไงฮะมึงจะบอกนะว่ามึงจะมารับโล่ดีเด่นลูกยอกกระตังยูอะไรของมึงเนี่ย
เออใช่ครับใช่ครับเออคือผมนะที่เชิญเฮียเนกมาเนี่ยก็เพื่อมาเป็นสักขีพยานนะครับเพื่อจะได้ทำการมอบใบเกียรติคุณให้กับนายต๊อบนะครับเขาได้ช่วยทางตำรวจเนี่ยช่วยเหลือชีวิตคนเอาไว้นะครับ
เห็นไหมป้าผมไม่ได้ทำอะไรผิด
มึงคิดว่ากูเชื่อเขาเหรอน้ำลายอย่างมึงจะไปช่วยใคร
ก็ช่วยวัวนี่ไง แหม ลูกเลือกเป็นคงลีได้ช่วยชีวิตวัวไว้
เห็นไหมล่ะอัวบอกแล้วอ่ะอัวอัวช่วยเหลือคนนะอัวไม่ได้ทำอะไรผิดซะหน่อย
นี่นี่ นี่นี่อัวไม่ได้ฟังใช่ไหมอัวไม่ได้ฟังนี่ไอ้นี่เป็นความจริงใช่ไหมช่วยบอกว่าที่อัวฟังอ่ะเฮ้ยเฮ้ยอัวฟังฟังไปป่ะ
โอ้
เฮ้ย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 อัวฟัง
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเล่นเหรอ ฮะเพื่อนเล่นเหรอ
เฮ้ยพ่อ พ่อกู
พ่อมึงไม่ใช่พ่อกูนี่
ป้าอย่าไปเล่นกับมันมั่วสิ
เป็นไปได้ไหมว่าไม่อยากเชื่อเลยว่าว่าว่ารถจะทำอะไรกันได้ขนาดเนี้ย
ก็
มึงทำอะไรไว้
ช่วยเหลือลุงเขาไว้อะ
เอ้ย สิทธิ์ผู้นัง
สิทธิเพศผู้
ผู้ยสิทธิ์ผู้พี่
สิทธิผู้พี่
โอ้ยอ่ะ วังเช้าสิ
วังแช่เสียงเจ้าสี
วงสี เหลียว
วังสีแห่งเคียงของเหลียว
วังสือ วังเสียงสิ
วังเสียวสี
งเล โอ้ กุ้งกิ้ง สิงผู้พี่ โอ้ยวัวแล้วจะตามหาแล้วต้องพลิกพังลิงเลยไม่ลึกไม่ฝังว่าลือจะมาอยู่ประเทศไทย
สิทธิผู้พี่
อ่า
ว่าต้องขอโทษลุงเลยนะ
ผมไม่เป็นไรว่าห้าอภัยอยู่แล้ว
ที่ว่าต้องทิ้งสำนักเราปล่อยให้สิทธิผู้พี่ต้องลำบากอยู่เพียงผู้เดียว ว่ามันไม่ลีว่ามันแล้วว่ามันแล้ว
อ๋อไม่แปลงลามาแปลงลาเราไงก็เราก็สิทธิ์ผู้พี่ผู้น้องกลาง
ก็ดีใจมากๆที่มาเจอสิทธิผู้พี่
เอ อ
โลกเรามังกลมโลกเรามังกลม
ไอ้จะเหลียวมังฮะไอ้นี่ลูกเรือว่ะ
ใช่ที่เกิดจากอาเมยหลิงไง
อีที่ออกจากกามวยหลิง
อ่ะ
ใช่แน่ลองนะ
ลูกตัวเองเออทำมากับมือ
เฮ้ยเจ้า เออไอ้ลือทำมากับมือ
ไอ้คนนี้วันเน่งสุกๆเลย
ไอ้ตาซึ่งแล้วไม่ใช่แล้วลือทำมากับมือได้ไง
ทำไมอ่ะ
เออลือไม่ใช่อังล่างทำเหรอ
อังแหละทำมากับตัวเองนี่เลย
เออทำมากับตัวเอง
อ่ะ
ไอ้นี่ลูกลือ
ถูกต้อง
เออแต่เท่ากับเป็นชายยากวัวสิ
ถูกแล้ว
โอ้ยไม่อย่างนั้นไม่มีปัญหาละไอ้ตี
ทำไม
กูสามารถถ่ายทอดวิชาซาลาเปาให้กับลือไล่แล้ว
จริงเหรอครับ
จริงสิ <laughs> และต่อไปนี้นะปลาทั่งโกกับซาลาเปานะถ้ารวมกันนะมันจะเกิดความยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง
และเราจะกลับมายิ่งใหญ่ในยุทธภพนี้อีกครั้งหนึ่ง
ใช่
เย้
ใช่แล้ว
ดีเลยป้าช่างบังเอิญจริงๆเลยป้าครับ ผมสัญญากับป้าแล้วก็สัญญาต่อหน้าอาจารย์ว่า ว่าจะนำปลาท่องโกของป้าแล้วก็ซาลาเปาของอาจารย์เข้าตลาดหลักสี่ให้ได้
หาพ่อมาตลาดหลักสี่ตลาดหลักทรัพย์
อาจารย์
หลักสี่เป็นตำเพี้ยอะไรไอ้เหี้ยแฉะก็แฉะฮะ
จับผมเข้าไปผมไม่ได้มาผมไม่ได้มาจับผมเข้าไปไปปล่อยด้วย
เออ เอาหมวดไปจับเฮียมงคลมาทำไมล่ะครับข้อหาอะไรครับเนี่ย
ข้อหาสมรู้ร่วมคิดกับลูกชาย เขาผสมยาเสพติดลงในขนม
อ๋อเอาแล้วแล้วลูกชายเฮียมงคลล่ะครับ
ตอนนี้ทางหน่วยสองเนี่ยกำลังติดตามเพื่อจับกุมไม่ให้ออกต่างประเทศ ความผิดก็เลยลงอยู่กับนายมงคลนี่ไง
ใครผิดผมไม่ผิด
ครับเอาไม่อยู่แล้ว
กูจะฆ่า เฮ้ยจะไม่ฆ่ามึง
เฮ้ย ข้างแล้ว เฮ้ยมงคงเอ้ย ไม่น่าเป็นถึงขนาดนี้เลย พอลูกอีแท้ๆ เอายาบ้าไปผสมในลูกอม เพื่อนรักแท้ๆ
ป้า ผมจะไม่ทำให้ป้าผิดหวังนะ
ว่าภูมิใจในตัวลูก ต่อไปบังทับบุรุษเรา จะได้นอนใจตาหลับสักที
เออป้าผมขออะไรอย่างได้ไหม
อะไรอะ
ตอนนี้เพื่อนๆผมอะยังไม่มีที่อยู่กันเลยให้มันไปอยู่บ้านเราได้ไหม
โอ้โห ลำพังมึงสองคนของสองคนของกูก็ไม่มีที่จะสุขหัวนอนแล้ว เออได้ได้ไอ้พวกนี้ไปอยู่เล้าหมูก่อนก็เลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอีไปอยู่แล้วแล้วแล้ววัวล่ะ
อ้าวเราก็ไปอยู่เลยกันสิพวกเราเลิกกันอยู่เราเต้ง
เอาวัวอยู่ต่อเราเต้ง ให้พวกนี้อยู่ข้างล่าง
เออพวกนี้พวกนี้อยู่เล้าหมูไปก่อนเดี๋ยวเราก็ไปซื้อจักรมามุงมุง
เออลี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 แหมลูกลือกับลีลือกับเป็นคงดีสำหรับวัวเลย
ต่อไปพวกนี้จะต้องทำซาลาเปาให้เก่งกันทุกๆคนแล้วเว้ยไอ้แวงแวงอะไรเนี่ยมันไม่มีประโยชน์มีแต่ของสับแช่งซาลาเปานี่ของสิบผู้พี่อ้วนนี่อันดับหนึ่งของโลก ได้เข้าไปตลาดหลักสีของมึงแน่
เฮ้ยหลักทรัพย์สิหลักทรัพย์
ป้าวันนี้งั้นเดี๋ยวพวกผมอะขอตัวไปฉลองกันก่อนแล้วก็ศิษย์ผู้พี่ของป้าเนี่ยนานๆเจอกันทีป้าจะพาไปเที่ยวไหนก็ไป
วันนี้ก็เราต้องไปเที่ยวเกาหลีฉลองกันเว้ย ทำไม
หมอนวดที่เกาหลีไม่ไหว
นี่
สกปรกชี้
เอ๊ะถ้าเป็นจำปาหวังไม่เลย กะหรี่สะพังลอยสมัยเราอ่ะสิบห้าบาทเอง
ว่าไอ้เหล็กเหล็กนี่ลือไปทุกอย่างนี้ว่า
ไอ้ทำเหี้ยอะไรพวกนี้มึงเคยเที่ยว
เคยเที่ยวเหรอ ไอ้อย่างนั้นเราไปเราไปผะเวย ตีหม้อผะเวย
เออผะเวยแต่ชั่วโมงนี้ยังไม่มีตังค์ผะชิวฉิงไปก่อน
เอออย่าใส่แหวงนะ
ทำไม
เดี๋ยวมันถลอก
นี่นี่ตลกตลกเลย
ยินดีด้วยนะครับ
สวัสดีครับจ่า
อ่าสวัสดีครับแต่ไม่ต้องตกใจวันนี้มาตรวจเฉยๆเดี๋ยวนี้รู้จักทำมาหากินนะเราแน่ในกระต๊อบ
ช่วยพ่อครับจ่า
เออทำอย่างเงี้ยดีแล้วต่อไปฉันออกตรวจต่อไปนี้ฉันก็มีอะไรกินตอนดึกๆ <laughs> โอ้โหนี่ขายวันแรกหรือเปล่าเนี่ย
วันแรกเลยครับจ่าครับ
อ้าววันนี้ประเดิมเลยดีกว่าพิเศษเลยวันนี้ไม่ต้องไปขายที่อื่นเพราะว่าวันนี้หมวดเหมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
ครั้งที่แล้ว จ่าก็ให้หมวดเหมา แล้วครั้งนี้โหเต็มตู้เลยให้หมวดเหมาอีกอะ
อ๋อผมน่ะเป็นแค่จ่ารอให้ผมเป็นอธิบดีก่อนครับผมเลี้ยงแน่นอน
เอาเยอะไปไหมครับจ่าเอาแค่สารวัตรก็พอแล้ว
เออเอาละทุกคนวันนี้นะหมวดเหมาซาลาเปาเลี้ยงทุกคน
เย้ เอาเลยกินกันเลยพวกเรา <laughs> ขอบคุณมากครับสารวัตรขอบคุณครับขอบคุณครับ <laughs> เป็นไงครับเด็กแว้นอย่างผมก็รู้จักทำมาหากินแล้ว แล้วคุณล่ะครับ กลับตัวหรือยัง <laughs>